สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ศบต.ใหม่ภายใต้พระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2553 เป็นหน่วยงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนจากทุกภาคส่วนนะครับ แม้แต่สมาชิกสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มาจากการคัดเลือกของพี่น้องในพื้นที่ครับ
สมาชิกสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือคณะทำงานสภาที่ปรึกษาที่ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง โดยมีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2553 ซึ่งสมาชิกสภาที่ปรึกษาจะต้องได้รับการคัดเลือกจากประชาชนที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนน ตามคุณวุฒิของสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2553 เนี่ยนะครับซึ่งจะมีกำหนดไว้อีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากเป็นส่วนของฝ่ายบริหารนะครับก็คือส่วนของ สภาที่ปรึกษานะครับซึ่งเหมือนกับสภาประชาชนเป็นตัวแทนจากประชาชนในพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัดนะครับในแต่ละกลุ่มประเภทเช่นผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่สื่อมวลชนนะครับฝ่ายตัวแทนของคณะครูนะครับตัวแทนของทาง เกี่ยวกับทางฝ่ายของนักผู้นำเศรษฐกิจนะครับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย13 กลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งมีอยู่ 8 กลุ่มเป็นตัวแทนของจังหวัดละ 1 คนนะครับแล้วก็อีก 4 กลุ่มนี่เป็นตัวแทน 5 จังหวัดได้ 1 คนนะครับแล้วก็บวกกับตัวแทนที่ผู้ทรงคุณวุฒิที่ทางนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งเพิ่มเติมอีก 5 คนทั้งหมด 49 คนนะครับตัวสภาที่ปรึกษาก็มีระบุไว้ในพระราชบัญญัตินะครับในการมีอำนาจในการเรื่องของการ ช่วยเหลือในเรื่องของนโยบายนะครับเรื่องของการกลั่นกรอง ในแผนงานโครงการด้วยรวมทั้งตลอดจนถึงนำเสนอรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนนำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็รวมทั้งอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะนำเสนอเอาข้อร้องเรียนโดยเฉพาะพฤติกรรมของข้าราชการเนี่ยนะครับ ในการที่จะ ตรวจสอบข้อร้องเรียนเหล่านี้นำไปสู่การที่จะย้ายคนออกจากพื้นที่นะครับซึ่งมีบทบาทที่ค่อนข้างจะสำคัญเป็นบทบาทสำคัญของสบต.ด้วยนะครับผมเห็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มจากการที่มีผู้สมัครเข้ามาซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ความสามารถนะครับก็เป็นที่น่าสนใจนะครับแต่ก็แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการรณรงค์ในการหาเสียงกันทุกอย่างก็มีความโปร่งใสนะครับมีการแข่งขันกันอย่างเอาจริงเอาจังนะครับและวันนี้เราก็ได้ผู้แทนที่ของแต่ละกลุ่มมาเพื่อจะนำเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศแต่งตั้งกันต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองนี่เราก็มีความคาดหวังครับว่าจากคนที่เข้ามาเนี่ยมีคุณสมบัติตามที่ เราต้องการและมีประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับเราก็มั่นใจว่าจะเป็นช่วงเวลาของการนำความคิดความเห็นนะครับแล้วช่วยกันในการที่จะให้พื้นที่เราร่วมกันแก้ปัญหาและร่วมกันพัฒนาในพื้นที่ของเราด้วยก็เป็นความหวังอันหนึ่งนะครับ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศอบต.ของเรามั่นใจพึ่งได้
หลังจากเข้ารับตำแหน่งแล้วนะครับ สภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะดำเนินการคัดเลือกประธานสภาที่ปรึกษา และผู้แทนภาคประชาชน เพื่อมาทำงานตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ